สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วจ้ะวันนี้ทำเมนูอะไรเนาะนี่น้องแนนนี่
พริกหมูจ้ะ
น้ำพริกผัดหมูนะจ๊ะนี่
อุ้ยแม่
<laughs> แม่ครัวมือใหม่สั่นเลยจ้ะวันนี้ จ้ะขั้นตอนแรกก็ ผัดกระเทียมก่อนนะจ๊ะนี่ เมนูนี้ก็นานเหมือนกันนะจ๊ะที่ไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะนี่
ผัดกระเทียมให้เหลือง
นี่จ้ะหลังจากที่ว่ากระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่ อันนี้เป็นหมูสับกับไอ้พริกที่ตำรวมกันเด้อจ้ะนี่ก็มาผัด เข้ากัน เดี๋ยวให้น้องแนนใส่น้ำไปพร้อมเลยจ้ะนี่ โอ้ สูตรน้ำพริกผัดหมูโคราชเด้อจ้ะนี่ ถ้าเวลาร้อนก็ร้อนจริงๆนะจ๊ะนี่ โอ้ น้ำพริกผัดหมูสูตรโคราชนะจ๊ะ
จะพริกโบไหม
ไหนสั่งมันพอไม่พอก็สั่งมัน เป็นน้ำพริกบ้านปลาหม่อมเพชรอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่น้ำลงไปนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวก็จะปรุงเครื่องไปพร้อมเลยเด้อจ้ะปรุงรสชาติไปพร้อมเลยจ้ะ นี่ก็ใส่ผงนัวใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะจ๊ะ
เป็นพริกต้องใส่เยอะหน่อย ใส่น้ำปลา
ปลา ยังขยอกน้ำปลาก็จุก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 จวกเลยเด้อจ้ะนี่
จ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะ
นี่ก็จะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดฝาให้หมูสุกให้อะไรก่อนนะจ๊ะนี่ จ้าน้ำพริกผัดหมูน้องแนนก็เสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่
ใส่ใบมะกรูดจ้ะ
จะเผ็ดไหมน้อเองใส่พริกเพิ่มอีกได้ไหมนี่
ได้อยู่แล้ว
<laughs> เห็นสีมันจืดๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องแนนใส่ พริกเพิ่มอีกจักหน่อยนะจ๊ะเราก็จะได้ผัด ให้มันพริกสุกอีกจักนิดนึง มันเหมือนสีจะไม่นั่นแต่ก็กลัวเผ็ดอยู่จ้ะเพราะน้ำพริกปลาหม่อมก็เผ็ดอยู่แล้ว กลิ่นหอมมาเลยจ้ะ
จ้าเสร็จแล้วจ้ะนี่
นี่ก็เป็นสูตรน้ำพริกผัดหมูโคราชนะจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่
นี่มันต้องซับอย่างนี้มันจะเป็นชิ้นหน่อยๆอย่างนี้
มาจ้าได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะวันนี้เมนูอะไรน้องแก้มแนะนำ เอฟ ซี หน่อยสิเร็วลูก
มีบรอกโคลีต้มค่ะมีมะเขือต้มค่ะมะเขือสดค่ะแล้วแคต้มค่ะ
ด้วย
หูหมูยำหูหมูค่ะ
จำหมูหมู
น้ำพริกหมูค่ะ มากินข้าวก็น้องแก้มเลยจ้า
จำหมู
กะหล่ำดอกไหมนะทำไมเป็นบรอกโคลีได้
หนูเรียกแบบนี้อ่ะ
อ๋อเรียกตาม ของหนูสไตล์ของหนู
ใช่
บ่เคย
อืมโอเคมาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
มันต้องผ่าเป็นชิ้นหน่อย
หมูสักกลางเลยนะครับ
อึ๊บอึ๊บ
เนี่ยค่ะซอยตอนนี้ได้ใหญ่เลย
สวัสดีจ้ามาจ้ะได้เวลากินข้าวเย็นเลยเด้อจ้ะ
มากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
วันนี้เมลี่ไม่ได้มากินข้าวด้วยเพราะว่าเมลี่ไปช่วยงานขาวดำนี่จ้ะก็เลยกางานเขาเลี้ยงมาแล้วเมลี่ก็เลยกินเสร็จสับมาเรียบร้อย
แซ่บเลยจ้า
ก็เลย ก็เลยมานั่งกินกันสามสี่คนก็น้องเติร์ดดานะจ๊ะวันนี้มีน้องเติร์ดมาด้วยหายไปหลายวัน น้องเติร์ดนี่ก็หลานชายน้องแนนนะจ๊ะ อะไรอร่อยน้องแก้มบอกป้าดู
ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง จ้ามากินข้าวด้วยกันนี่ น้ำพริกผัดหมูกินกับผักต้มผักสดเนี่ยอร่อยจ้ะนี่
ไก่นี้กินกับหมู
อืม อืม
อืมอืม
เป็นเมนูที่ไม่ได้กินนานแล้วนะจ๊ะเนี่ย เนื้อบาเลยว่าใส่น้ำพริกเติมจะเผ็ด
เขาเรียกว่าสีจืดอ่ะ
เผ็ดจริง
อันหนึ่งยังไม่เลยใส่นิดเดียว
เห็นตีจืดๆคืออาจจะจะไม่เผ็ดนะจ๊ะ ไม่ได้เผ็ดตัดใจเลย มันปลาหม่อมผึ่งตำใหม่ๆได้หรือเปล่าเนี่ย
ไปดูซื้องานเลยตอนใส่เพิ่ม
อืม
ไม่อยากมองนะ
แม่ไม่มองหนูเอง
อืม แซ่บ
แต่ก็อร่อยนะ
ๆกินข้าวผักมะเขือต้นก็อร่อยจ้ะนี่
หนูชอบฝีมือแม่อร่อย
อืม
อืม
อันเนี้ยอร่อยมาก
ไหนพี่มือแม่แม่ข้านี่
งวด งวด
ก็ไม่เห็นกินเลย
หนูราดตรงนี้
มาเลยจ้ากินข้าวก็พริกหมูเลยกันเลยจ้า อร่อยแซ่บๆมันก็
น้องเติร์ดอร่อยไหมเนี่ย
ดูดแรงแล้ว เห็นข้าวตา
แซ่บเวอร์เลยค่ะ อยากได้เนี่ย <laughs> ขอนะจ๊ะ กระดูกหมู
ตักหลายทีเห็นน้องแก้ม
มัน
หนูจะตักอะไรก็ตักไปทีเดียวเลยลูก
<laughs>
มันกลับไปกลับมาอยู่ แค่มันแกว่กัน น้องเติร์ดแม่ตักก็ตักทีเดียวเลยนะ
หนูหากระดูกหูหมู
อืม อร่อยแล้วนะ อืม มันขาวด้วยนะลูก นี่ใส่อีกต่างหาก แกมกับอีใต้
เปลี่ยนแล้วค่ะ ที่ขวาเลยค่ะ
พริกผัดหมูนี่เผ็ดแต่อร่อยจ้ะ
แซ่บเลยน้ำพริกผัดหมู
แซ่บ
อยากให้ เอฟ ซี ได้ลองกินเลย
ๆอืม
เอฟซี
แกมกับ
จะติดใจ
เนี่ยติดใจนะพริกผัดหมูนี่นะ
หือใช่
อืม อะไร น้องก่อน
ต้องจับเข้าปาก
หมูชิ้นใหญ่เห็นไหม
อร่อยจ้ะวันนี้แซ่บ เมนูโปรดของพี่โยเหมือนเดิมจ้ะ
ทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยคือของโปรดของทุกคน
อืม
บางคนชอบกินผักบางคนชอบกินน้ำพริก ใช่ไหม
อ่า
อย่างเช่นหนูชอบกินน้ำพริก <laughs> แต่วันนี้เผ็ด
บอกอยู่ว่าน้ำพริกปลาหม่อมเพชร
ตักทีเดียวเลยใช่ไหม
ทีเดียวหนูจะเอาอะไรก็ตักทีเดียวเลยหนูจะยืนไปยืนมามันก็เกะกะคนอื่นเท่านี้ เดี๋ยวเวลาหนูไปกินกับคนอื่น ช้อนอันนี้ก็ตักได้อันนี้เอามา เฮ้ยครับ
ขอเหมือนน้องซื้อเลยแล้วกัน
อืม
ทำเองเผ็ดเอง
วันนี้กินข้าว
อยากขอปากหมดเลยอ่ะ
เคล้าบรรยากาศเสียงเพลงอะไรได้จ้ะเนี่ย
หนูขออันนึงเลยนะ
นี่
ดอกแคก็ยังได้กินเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นดอกแคของแมรี่ที่ปลูกเอาไว้เองปลูกก็ถนนดาปลูกก็รั้วบ้านตรงนี้ได้จ้ะ ได้กินตลอดเลยจ้ะนี่ขอให้มีน้ำหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปก็
แซ่บๆจ้า มาเลยจ้ะ แมรี่ก็ไปช่วยงานจะก็ได้กินแกงอะไรเด่นดอกน้อย
เห็นหยดมะพร้าวไหม
รอชิมของหวานก็ได้
อ่า
เพชรของแท้จ้ะ
แต่หนูก็ยังใส่
อืม
เพิ่ม จะมีสักเวลาที่หนูปากบวม
เนี่ยนู้นไม่กินไอ้หมูสามชั้นต้ม นี่มันรู้ว่าไม่กินหมูสามชั้นต้ม
กินเนื้อ ให้มันเป็นยำไง
แผลไปเรื่อย
เอ๊ะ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  เผ็ด
ป่าแซ่บเนี่ย ว่าป่ากินเผ็ดได้ก็เลยแซ่บ
กระโชกไม่เจ็บ
อร่อยไหมน้องเติร์ดเผ็ดนี่ลูก
กระโชกไม่เจ็บท้องเหรอกินเผ็ดอ่ะ
ของเขามั้ย เวลาของหวานให้กิน
กระโชกไม่เจ็บท้อง
กินนะ
กระโชกไม่เจ็บท้องเหรอ
กินแล้วเหรอ
เจ็บแล้วก็เอายาปีต้นกามากินให้ละ
แล้วก็เอายาไปอีกไหมนั่นต้นกา
ยาธาตุ
มาสั่งมันเดี๋ยวได้ไป
อืม
อืม เขาจะไม่ถึงเนื้อ
ร้านชายเพชรนะจ๊ะก็เลยจะเอาไอ้ ของหวานให้กิน
มันมีแบบนี้แต่ทัวร์อย่างเดียวเหรอ
อืมใครเขาทำเลย นี่น้องนี่ว่างไว้ก็ติดแล้วก็ ถุงยำ
ขอหน่อย
กินหมดเลย ถุงยำนี้ตัวอย่างของเลย ไว้บนโต๊ะนี่
อยาก
อืม
โอ้
พอเห็นของหวานแล้วอิ่มไวเลยเนาะ อืมต้องบอกเทถุงเดียว เดี๋ยวจะไปให้พอก็บาน พอเทอะไรขึ้นหมดแล้ว ป้าก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วป้าเน้นแต่ผักกับน้ำพริกนะ
อืม
ป้าหัวป้าแตบท้องเลย จะกากหมูบ้านใครจะมี
เผ็ดมาก
อ๋อวันไหนกะทิสดก็ไม่มีใครมีนั่นแล้ว
สีก็ต้องเก่า
ทางกลางที่ขายน้ำเหรอ ทางกลางที่ขายน้ำเหรอ
ไปถึง
นี่แหละทางกลางขายน้ำมันนะ มันจะเป็นทางเลี้ยวที่อยู่ตรงทางเลี้ยว เห็นไหม ตรง
เผ็ดดาลอยดาจัง พริกปลาหม่อมนี่เผ็ดของแท้เลยจ้ะ
อยู่บ้าน อยู่ข้างกับบ้านที่เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่
แก้มทะลุเลยทำไมต้องถาม
ถามจะ เป็นช่วย
เอาปลาสอนเนาะ
แม่
สอนนี่ไม่ต้องเยอะนะ
อืม
เออ พี่โยอร่อยจ้ะเพิ่มข้าวทุกบ้านเดี๋ยวนี้
แก้ม แป๊บเดียวแล้วเลย หน่อยก็คือแก้มเลย ชาทูไม่ใหญ่มาก อร่อย
อร่อยจ้ะน้ำพริกผัดหมูมาเด้อจ้าเนี่ยมากินด้วยกัน
อืม
ผัดถ้วยใหญ่ๆเนี่ยกินได้อีกหลายเวลาจนกินเช้ากินอะไรก็ได้ กินกับผักสดกินกับผักต้มเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยจ้ะ
มาเริ่มอิ่มเลยนะ กินดีกินดี
เติมกระกัดตูดตูดเลย
ว่าขอกินหน่อย
หัวหมูเข้าอร่อยไหมล่ะยำหัวหมู
อร่อย
ลองชิมด้วยนะแกงแบบอร่อย
น้ำน้ำยำไม่เยอะ
อืม
หมูกระโดด
แกงแบบอร่อยไหม
อยากกินสดหมูไหม
มันจางๆนะ
ใส่น้ำยำหน่อย
มันน้ำยำให้เขากับหมูเนี่ยก็เลย อืมเผ็ดสะใจอ่ะ
มันเจ็บท้องแทนไปถูกเลย เจ็บท้องแทนไปถูกเลย
ป้าจะได้กินยา ของพี่ตมกา
แม่ยังแสบท้อง
ต้องจำไว้ว่าถึงสีมันจะซีดแต่มันก็เผ็ด
มันจะจีด แล้วสองเม็ด
เผ็ดแต่จะน้ำพริก ว้า นะพี่โยว่ากินเผ็ดแล้วยัง ดูไม่ไหวอะ
อันนี้เดียวแล้ว
อืม
โอ้ย
โอ้
นั่นหยกสดคนนี้ดูด
อืม
เดี๋ยวจะไม่เข้าคอ
หูก็หาหูก็หาหัว
อืม เอาแกนตักน้ำใส่แก้วให้ป่านเด้อ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พา เอฟ ซี มานั่งกินข้าวก็น้ำพริกผัดหมูสูตรโคราชบ้านพี่โยนะจ๊ะ ตอนนี้จ้ะกินกันกับผักต้มผักลวกก็อร่อยดีนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เราคือคนนะคะ